นา จา ใจโส อาจา จา โย อาจามังกาโล ในวันนี้ก็เป็นวันดี เป็นวันจันทร์
ขบวนขันหมากของ เจ้าบ่าวและก็แม่เจ้าบ่าวกำลัง แห่ขบวนขันหมากเข้ามา ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน วันนี้ลุงวัตรก็ได้ปาท่านผู้ชมใน งานพิธีมงคลสมรส ของหลานสาว หรือว่างานแต่งงาน เดี๋ยวปาท่านผู้ชมมา รับชมการ ฮ้องขวัญ แบบล้านนา ตอนนี้การเตรียมความพร้อมก็เรียบร้อย ฤกษ์ยามก็คงประมาณสักบ่าย 4 โมง ขบวนขันหมากของ เจ้าบ่าวและก็แม่เจ้าบ่าวกำลัง แห่ขบวนขันหมากเข้ามา
ลงหน่อย ลงหน่อย เอาลงหน่อย หายใจ หายใจ เดี๋ยวมันจะหมด ใช้การบ่ได้นะ เดี๋ยวมันจะหมด มันจะหมด
ฮ้องขวัญแบบพื้นบ้านล้านนาภาคเหนือของเรา
สอนเพชร สอนสุพรรณ เรียนสอนหนึ่ง
การฮ้องขวัญโดยป้อหนานสิงห์คำ เชวัง นะครับ
เกี้ยวเอื้อ บัดนี้เธอทั้งสองหมายมีคุณเกี้ยวแล้วก็คุณเอื้อ ได้เข้าสู่พิธีมงคลสมรส ก่อนที่จะฮ้องขวัญแบบพื้นบ้านล้านนา ก็จะได้เอารถสี่ล้อสี่แว่น มีพวงมาลัยปักเข้าตี้เข้าตางนะครับ นั่นก็คือรถของพระธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีสี่ข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือสัจจะ เธอทั้งสองต้องมีความจริงจัง มีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน ข้อที่สองก็คือทมะ คือความข่มจิตข่มใจ คือความโลภ ความโกรธ ความหลงมาครอบงำในจิตใจ เธอทั้งสองต้องมีจิตใจอันหนักแน่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ข้อที่สามก็คือขันติ คือความอดทน ทนตรากตรำ ทนลำบากและก็ทนเจ็บใจ ทนตรากตรำก็คืออดทนต่อแดด ต่อฝน ต่อลม อดทนต่อหน้าที่การงาน ช่วยกันนึกช่วยกันหา ทนลำบากคืออดทนต่อทุกขเวทนา อย่างเฮามานั่งอยู่ในขณะนี้ก็คืออดทนต่อความเจ็บ ความป่วย ความหิว ความหนาว และข้อที่สาม อดทนทางด้านจิตใจ แม้นว่าเธอทั้งสองเป็นบ่าวเป็นสาว อาจไปไหนมาไหนได้ทั้งนั้น แต่บัดเดี๋ยวนี้ก็ว่าเป็นคนคนเดียวกันนะครับ บางครั้งอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างมากระทบกระทั่งด้านจิตใจนะครับ มีจิตใจหนักแน่น เพราะว่าทนทางด้านจิตใจ ข้อที่สี่ก็คือจาคะ คือการหื้อเนาะ กำเมือง หรือว่าการแบ่งปัน หรือว่าการให้ การให้ที่เป็นมงคลอันสูงสุดก็คือการหื้อการอภัยซึ่งกันและกัน ความฮักมันจะเกิด ย่อมเกิดขึ้นด้วยเหตุสองอย่างก็คือ หนึ่ง ด้วยการอยู่ร่วมกันในชาติก่อน ที่เฮาฮ้องกันว่าบุพเพสันนิวาส สอง ด้วยการเกื้อกูลกันในปัจจุบันก็คือการไปมาหาสู่ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดความฮัก มี ณ ขณะนี้ ความฮักบ่มีชาติ ความฮักบ่มีศาสนา และก็ความฮักบ่มีพรมแดน ต่อไปจะได้ปัดเคราะห์และก็ฮ้องขวัญเป็นลำดับต่อไป มือสองเบื้องวางเลยครับ แบมือเลย แบมือ ติดๆ กันเลย ติดๆ กัน ไปแค่ลง สัพพะ สัพพะตา สัพพะ ไทย เคราะห์ภายในก็หื้อถอยออก เคราะห์ภายนอกก็หื้อถอย แก่นกล้า เคราะห์ภายหลังอย่ามาทา เคราะห์ภายหน้าอย่ามาติด เคราะห์ปาผิดเป็นต้นก็สุขจักกัน ความพนานหลายสิ่งจุ่งหื ดำ กลางไกล ก็จะไล่แปดคอป่าแปดตีนะ กังวล ไล่ซ้ำก็ไร้ปั๊มหิงสา นาลายลาผิดปากเป็นกรรมเป็นลำมาไอ ก็เจ็บคอไม่ก็ฮือ ตามเส้นไหมไหลไปตามเส้นไฟคือโยกยาง มีผู้ข้า จากดาคอฮือนีตีคอฮือแลนด้วย มนแก้วแก่นนาคมแห่งสาลีโกโดม เส อันรำบุญได้ เป็นการ อาวา สัพ พาสัพพามปัญญา โลกาวินาสันติ อ้าวไปเลย สบายสบายเด้อ สัพเพกาเมจารูเปกิริสิกรตเตจันตลิเกมาเนทีเกระเทจกาเมตรุวนะคาเนเกหะวัตุเมเกเตภุมาจะยันตุเทวชลัทธลวิสเมยกะกันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวลวัจนังสาธโวเมสุนันตุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นา จา ใจโส อาจา จา โย อาจามังกาโล ในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันใจ ที่ใส่บ่เศร้า เป็นวันมนมัง เอิดลาภาปิมปาเมขนุน กำดำกาเจ้าก็มาใจแม่ นาก็เป็นวัน เจ้า เป็นวันมังคลาดีเต
แล้วก่อนไปส่งปิดหลังรถกับตัวรถยนต์มา
เอิดเนืองนอง
ไปเนี่ยกัน
ปลาเกล้า เป็นวัน หัวเลี้ยงหมอ
นาน่าจะไปส่ง
แม่นมันมัดอีหมายมีสองเจ้าเจียง สมเป็นผู้นอผัวเมีย ทำรากล่าว เอาตุ้งให้เสียเหตุที่เฮา กันมา เป็นผัวเป็นเมียตามธรรมราชบุพเพสันนิวาสเกิดความจากหวัง เป็นผัวและเมียแปงทำรากล่าว ได้แรงเหตุที่เฮา กันมา เป็นผัวเมียแป้งก็มีสองอย่างเนอเจ้าก็ได้เป็นผัวเมียกันแล อเนกจา การเกิดมา กาโลก ก้าวที่ไปปันคือ เรือ เกื้อกูลการอุปมาเงินดอกบัวบานงามใจ ขออาศัยน้ำกับตม ตัวโปสมขึ้นคอยกำเวลาตีน พอเหมือนสองเจืองเจ้าที่ได้มาสมรสกันนี้ เป็นกรรมแต่งอัปมา บัดนี้มารดาบิดาปิ ปู่ลุงอาญาติวงศ์
มันนั่งตัวอยู่
ส่องมาพร้อมกันแล้ว เจ้าขุนมุนนายผู้ใหญ่บ้านญาติปี ส่องไปพร้อมใจกันตรัสพิธีมงคลแก่เจ้าตัง โย สดี เขาจริงแต่งขานบาย ออกคัน นับว่าได้ลายใส่ยองพัง ดวงดอกกำเขาก็ แต่งมีตังดอกแสลงงูนอนหอม ตัง สลาพีไงหอมสลามีดอกกุหลาบและกา โล หอมสลาถึงพรหมนอเลือเกิน ผู้ข้าขออัญเชิญขวัญ30ขวัญสองเจ้าแม่นไป ที่ไหนนานนะ ขอเชิญ ออกขึ้นมา คือมาตั้งขวัญ ขวัญตาขวัญโลมาขวัญแก้ม ตั้งขวัญหลังขวัญแล ขวัญ ตาแจ้งส่องใสดีขวัญหูมีตังกู้ก็คือมาเตรียมแฝง คือมาขวัญแข้งขวัญแขนขวัญมือเวนไปอ้างดูซา อเตรียม ตั้ง ขวัญตีนนั้น สองได้ย้ำใจนี่แหละนามถูกต้องขวัญเอียวและขวัญนะ อขอคือมาอยู่เองกายาคือมาตั้งขวัญหัวเกีย สา ของเจ้าแม่นไป ที่ไหนนั้น ออกขอเจิญ ออกขึ้นมา การขวัญสามสี่มา ขวัญมาพร้อมแล้วผู้ข้า มือตื้อขวัญสองเจ้าตั้งแต่นี้ไป ขอให้เจ้าตั้งสองอยู่เจริญดี มัดมือเบื้อง บอกคือขวัญเจ้าตั้งสองนี้ เพื่อมีความดีสมสู่สา อย่าได้เป็นไม้เป็นนา เพื่ออยู่ร่วมกันกุ้มเจนอย่าว่าจี วัง เป็นผัวเป็นเมียกันนะ โอ้อย่าผิดเถียงกันเป็นกูละนั้นอย่างนี้อย่างอัน กันผัวเป็นไฟก็คือเมียใส่ใจจุงเป็นนะ เตียงจะดี โหดกันอันใดเล็ก อย่าไปฟังไปนี่คือพิจารณาดี มันถูกต้อง อย่าไปด่าแจ้งกันเป็นอีเป็นบ่เป็นมงคล สองคน ก็คือมีความปราณีแผ่กว้างอย่าได้คิดนะ เป็นผัวเมียเดียวข้างผัวนั้นเรา พอแล เล กระทำการอันใดอย่าไปตามใจ สาการเนินเอา สัจจะธรรมขันติจา สี่ประการนี้ มาลงลืมเมื่อมีธรรมสี่ประการนี้ อย่าได้ขัดขืนเตี้ยงมีอายุยืนเจริญก้าวหน้า บ่ได้ตกต่ำมา เตี้ยงเจริญดีขอให้เป็นผัวแสงเมียแก้ว เตี้ยงจักก้าวหน้าไปบ่ เข้าสู่ความเจริญไปใจยาตุภะวังใจยามังคาลัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมพุทโธรักขติธัมโมรักขติสังโฆรักขติโอมทะนังมหาทะนังโอมลาภังสวาหะ โอมพุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาโอมพุทโธพุทธังอรหังธัมโมธัมมังอรหังสังโฆสังฆังอรหังโอมพุทโธพุทธังกันหะธัมโมธัมมังกันหะสังโฆสังฆังกันหะอายุวโนสุขังพลัง อโรคยาปรมาลาภาสันตุติปรมังสนังวิสาสาปรมายาตินิพพานังปรมังสุขัง
การฮ้องขวัญ <coughs> โดยปอสิงห์คำชัยวัง
แม่แปลงห้องหอไว้นะมีห้องหอ
ก็สิ้นสุดลงไป ตอนนี้ปอ ประหลาดสิงห์คำชัยวังก็จะได้มัด
พุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธติตัง
มือให้กับคู่บ่าวสาวเพื่อเป็นสิริมงคล
ธัมโมมังคละสัมพุทโธคัมภีโร
ในการดำรงชีวิตครอบครัว
สังโฆมังคละ
ครับตอนนี้ก็อาจารย์
ต่อไป สำหรับพิธีการ ฮ้องขวัญ คู่บ่าว-สาวแบบล้านนาก็สิ้นสุดลงไปโดยป้อหนานสิงห์คำชัยวังก็ต้องขอขอบคุณป้อหนาน สิงห์คำ ชัยวังจักนัก ที่มา ฮ้องขวัญให้กับคู่บ่าว-สาว ซึ่งเป็นหลานของลุงวัด ในวันนี้
ลำดวนทองที่เตรียมไว้กี่แสนนั้นก็เอามา
ถ้าใครจะติดต่อ
มัดมือสู่ขวัญให้คู่บ่าวสาวได้เลยนะคุณพ่อคุณแม่
ฮ้องขวัญหรือว่า ติดต่องานในการฮ้องขวัญ คู่บ่าว-สาว ก็ติดต่อกับพ่อสิงห์คำชัยวังได้
แม่เดี๋ยวพอนะ พ่อตัวพ่อพร้อมกัน
ก็
เยี่ยม
สำหรับที่นี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับจัดหลายที่ติดตามรับชม ช่องของวัดเกิดเมือง จะได้ดีขอขอช่วยกดติดตาม
<laughs> เอาพ่อเป็นลูกแล้วตื่นเต้นกับแม่
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัดตัว ก็ต้องมาขอขอบคุณจัดนะครับ